โรงพักนะครับโรงพักบางน้ำจืดนะครับ เป็นโรงพักย่อยนะครับ วันนี้ผมพาป๋าธนพัฒน์นะครับ คณะนักรบด่านเถื่อนนะครับ ลงพื้นที่นะครับ ตรวจสอบว่ามีเหตุการณ์อะไรป๋าอ่าป๋าเข้าไปพาผู้เสียหายไปมีอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับป๋าเจียงและก็เพื่อนสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทั่วโลกทั่วไทยนะครับวันนี้เรามา ลงพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองถูกกฎหมาย แต่ถูก พม่านะเพื่อนพม่าด้วยกันนะพาตำรวจบุกเข้าห้องเขา โดยไม่แสดงตัวนะครับไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจบัตรข้าราชการก็ไม่ได้ให้ดูใช่ไหม เอาเงยหน้าขึ้น มองกล้อง <laughs> อย่าก้มหน้า เออถ้าถ้าถ้าเป็นคนถูกกฎหมายต้องไม่หลบหน้า
อืม
นะครับส่วนหนึ่งนะครับน้องๆเหล่านี้ที่พวกเราสมาชิกเพจนักรบด่านเถื่อนต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กัน นะครับส่วนหนึ่งไอ้คนที่พม่าด้วยกันนี่แหละมันรู้ว่าพม่าพักอยู่ห้องไหนทำงานที่ไหน ปรากฏว่าเข้าห้องเขาโดยไม่ใช้คืออยากจะทำหน้าที่แต่ลืมตรวจสอบอำนาจของตัวเอง นะครับก็คือไม่รู้ว่ามีอำนาจหรือไม่ถ้ามาปฏิบัติหน้าที่มันต้องมีอำนาจด้วยต้องเช็คอำนาจตัวเองก่อนที่ออกมานะครับแล้วก็ไปควบคุมตัวใส่กุญแจมือแล้วก็พามาที่โรงพักบางน้ำจืด อ่าทีนี้เราเบื้องต้นเราได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำอยู่ที่โรงพักบางน้ำจืดแล้วว่า บางครั้ง นะ เอ่อไม่ว่าจะคนที่อ้างตัวว่าเป็นสืบจังหวัดบ้างเป็น ตำรวจมาจากที่นู่นที่นี่บ้างก็อ้างเหตุถ้ามาเล่นงานพม่าที่ เข้ามาทำงานในเขตจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็จะอ้างเหตุอย่างนี้แหละ
อืม
เนื่องจากว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำนาจการสอบสวนมันเป็นของบางน้ำจืด แล้วก็ลากชาวบ้านมานะครับโรงพักไม่พาเข้า มาถึงเขตพื้นที่ที่ดินของโรงพักจริง แต่พาไปข้างห้องน้ำบ้างนู่นนี่นั่น พาไปตรงข้างๆแฟลตตำรวจบ้างหาเอาแผนกล้องไปตรงแฟลตตำรวจเนี่ย เออไอ้มือกล้อง <laughs> นะเออ เนี่ยไปข้างแฟลตตำรวจบ้างเอาเดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่สักคนเนี่ย เอาสวัสดีครับท่าน <laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ท่านน่ารักท่านน่ารัก
อีกท่านหนึ่งนะครับ
เออเดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่สักคน
อ่ะ
เออเดี๋ยว
ตามตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ
เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอาขอเชิญนะครับ เอ่อเดี๋ยวใส่เครื่องแบบกันใส่เครื่องแบบ ฮะ เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับร้อยเวรบอกแป๊บหนึ่งพอดี อ่าท่านเพิ่งพักทานข้าวมานะครับ
ครับ
เอ่อก็เดี๋ยวจะพา บาง เราไม่ได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจบางน้ำจืดนะครับ
ครับ
เอ่อเพราะว่าบางทีน่ะคนที่ มาจับในเขตย่านนี้
ครับ
กลับกลายเป็น พอลากชาวบ้านมา โรงพักตอนนี้กำลังแก้ไขปรับปรุงคือมันต้องคืนพื้นที่ นะครับกำลังที่จะทุบโรงพักเก่าแล้วก็คืนพื้นที่เปล่าๆครับอ่ะมาพาพาผู้กองไป
เดี๋ยวจะไปดูเหตุรถชนปะรีบไปดูก่อน ผมจะได้ไปดูเหตุรถชนก่อน
เอาวันนี้เอาบอกหน่อยว่าวันนี้ร้อยตำรวจเอกท่านไหนที่เข้าเวรวันนี้ครับ อ่ะ
เดี๋ยวล้มไป
<laughs> อ่าอันนี้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีหรือเกียรติ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มล้มล้ม
อ่า คือคือตำรวจที่นี่เขาบอกเขาไม่ทราบเรื่องเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์
มีส่วนรู้เห็น
อ่าเหตุเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ ไอ้น้องไปชี้ได้ว่าว่าตำรวจไอ้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเขาพามาตรงไหนแล้วจ่ายตังค์กัน อ่า ต้อง ข้างๆนี้ใช่ไหม
วันนั้นมากี่คนอ่ะ
อ่าป้อมเก็บทางนู้น
มา มีมีเราแล้วใครอีก ในนี้มีมาไหม เอาไปยืนด้วยกันเลย
เอามายืนด้วยกันมายืนด้วยกัน
ไปยืนชี้ทีรวมเลย
อ่าที่ที่เอาพาสปอร์ตที่ถ่ายส่งส่งเข้าไปในเพจนักรบด่านเถื่อน
ยืนนี่ดิยืนตรงนี้แล้วหันชี้
อ่าไม่ใช่อ่าหันมาหาหาเจ้าหน้าที่
ไอ้ไอ้ เอาแมส
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาตรงไหนเขาคือตรงนั้นนะ
เออนั่นแหละ
อ่าเอา
ชี้มาตรงนี้
ก็ไปข้างหน้า
อ่ะหมดทั้งหมดกี่คนสี่นะ เอาแมสลงหน่อยแมสลง
เอาหลบ
เอาแมสหุบแมสลง
เอาเอาไม่ใช่ดึงแมสแล้วก่อนให้ให้เจ้าหน้าที่เก็บภาพก่อน
มองกล้อง
เอามองมองไปที่ตำรวจ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังเก็บนะครับ ตรงที่เกิดเหตุนะครับ
ปิดโทรศัพท์ก่อนลูกปิดโทรศัพท์ก่อน นะ เอ่อ ป้อมป้อมไปเก็บภาพฝั่งนู้นหน่อย นะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้เพราะว่า เอาเก็บเข้าสำนวน เอารับก่อนให้น้องรับก่อน
เอาชี้
ชี้ชี้ชี้
เลยชี้อ่าโอเค
อ่าชุดนี้คือมา มามามาตรงที่เกิดเหตุไหม
ทั้งสี่คนนะมาทั้งสี่คนเลยเออ
วันนั้นทั้งหมดห้าคนไหมเหรอห้าคนไหม ห้าคนแล้วอีกคนนึงกลับบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าสามคนนี้หลบไป
อ่าสามคนนี้ออกมา
เหลือคนเดียวก่อน
อ่ายืนคนเดียว
อาชี้ มองกล้อง เอาแมสลง
อ่า
โอเค แล้วส่งมอบเงินกันยังไงอ่ะ
ส่งโอนโอนผ่านโอนผ่านแอป
ผ่านบัญชี
โอนผ่านบัญชี ก็คือ
บัญชีใครอ่ะ
บัญชีของ
มีหลักฐานมาแล้วใช่ไหม
ก็นี่ไงเคลียร์มาเคลียร์มาหมดแล้วผู้กอง
เออเออ
เอ่อจะโอนผ่านทีแรกห้าพัน นะครับเขาเรียกสามหมื่นห้า
เจ้าของบัญชีอยู่ในนี้ไหม
อ่าก็
เจ้าของบัญชีที่โอนมาอยู่ในนี้ไหม
อยู่ในนี้ครับ
ไม่มีนะ
อ่า
ไม่มีใช่ไหมอ่าอ่า
อ่าอันนี้
ก็คือแสดงว่าเรายืมใช่ไหม ไปยืมเพื่อนเจ้าของบัญชีเนี่ยให้โอนมาตามบัญชีนี้หน่อยโอนมากี่ครั้ง
อ่า โอนสองครั้ง
กี่ครั้ง สองครั้ง
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเอาห้าพันอีกครั้งหนึ่งสามหมื่นเลย
เออจากบัญชีเดียวกันนะนะคนเดียวกันนะนะอ่าอ่าโอเคก็ทั้งหมดเป็นเซ็นไปสามหมื่นห้า
อ่าถูกครับ
โอเคไปจบ
อ่า
ป๋าโชว์โชว์
แล้วแล้วผู้กองจะไปดูที่เกิดเหตุใช่ไหม
ไปดูรถชนก่อน
เดี๋ยวมาสอบปากคำ
ใช่
โอเค
นี่คือหลักฐาน
ขอบคุณผู้กองมาก
มันพูดไทยพูดอะไรดูเรื่องนี่
ได้
ไม่ใช่ลาบสบาย
ส่งมาพี่นะ
นี่เป็นหลักฐานนะครับหลักฐานการโอนเงินนะครับเป็นจำนวนเงินสามตรงนี้ใบมีสองใบนะครับจำนวนสามทั้งหมดก็คือสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อืม อืม
หมื่นบาทแล้วก็ เป็น ห้าพันบาท อันนี้เป็น ยอดเงินนะครับที่โอนไปครั้งแรกนะครับ
อืม
ประมาณห้า ห้าพันบาท รอบแรกนะครับ
อืม
รอบแรก แล้วก็รอบสองจะมีการโอนเข้าบัญชีของน้องไอ้ผู้เสียหายไอ้นะเขาเรียกนะ
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์น้องเลยมา
อ่า
มาแล้วมานี่มา
มาป๋าสัมภาษณ์
อ่าก็ก็อันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ
อ่า
ครับผม
โอนรอบแรกมันเหมือนกับว่าน้องเขายังหาเงินไม่ได้แต่คำขู่ของตำรวจบอกว่าถ้าหาไม่ได้ในยอดนี้จะส่งกลับบ้าน
ถือไว้ เอาถือไว้โชว์
เออจะส่งกลับบ้านก็คือโอนมาก่อนรอบแรกเนี่ยยืมได้ห้าพันก็ยืมเงินมาจากเพื่อนเจ้าเดียวนั่นแหละเออพอพอมันยังไม่ครบสามหมื่นห้าก็คุยกับเพื่อนอีกทีนึงบอกว่าหาให้อีกสามหมื่นได้ไหม เออพอหาได้อีกสามหมื่น
อันนี้นะครับอันนี้นะครับ
อ่าพอโอนมายอดนี้ปุ๊บเขาปล่อยตัว จากน้ำใบกระท่อม ที่น้องก็ต้ม อ่าถามว่าถ้าตอนนั้นน่ะกฎหมายมันยังเอาผิดได้อยู่ก็คือ
เงยหน้าเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้
มันก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า เจ้าหน้าที่ ตำรวจที่นี่ของสภ.บางน้ำจืดเขาบอกเขาไม่มีส่วนรู้เห็น เขาไม่ได้รับเงินแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นะครับแต่ไอคนที่พามาเนื่องจากว่ามันต้องคือเอาพื้นที่ให้มันน่าเชื่อเชื่อถือก็คือต้องพามาที่โรงพัก ปรากฏว่าพามาโรงพักแล้วก็ไม่ขึ้นโรงพักอ่ะ อ่าเดินมันข้างๆห้องน้ำโรงพักที่โรงพักเก่าเขากำลังจะทุบอยู่แล้ว ตอนนั้นที่เรามาวันนั้นน่ะอ่าบรรยากาศหรือทำเลตรงนี้เขาทุบโรงพักไปยัง
ยังครับ
ยังไม่ทุบเลย
ยังไม่ได้ทุบใช่ไหม
ยังไม่ทุบ
ครับผม
เออก็คือยังชั้นบนยังเป็นไม้อยู่ ใช่ไหม
จริงครับ
เออแล้วทีนี้ไอ้ไอ้ที่มานอกเครื่องแบบทั้งหมดก็คือ อ่าเลยเลยพามาคุยตรงข้างๆโรงพัก
ครับผม
เออเราถูกข่มขู่สารพัด ก็เลยยอม ใช่ไหมตอนที่ยืนคุยกันนี่มีจำหน้าได้ไหมพูดถึงว่า อ่าจำหน้าได้ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าแค่นี้เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรนะครับขบวนการสอบสวนของแผ่นดินไทยนะครับเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าท่านจะไม่ทำนะครับเราเชื่อมั่นในขบวนการยุติธรรม สิ่งหนึ่งถ้าตำรวจทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย คนร้ายเนี่ยนะ คนที่กระทำความผิดมันต้องทิ้งหลักฐานไว้สักอย่าง อย่างน้อยบัญชีที่เขาน้องเขาโอนเข้าเนี่ย นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้จะแจ้งอายัดบัญชีฉบับนี้ เออ ของของธนาคารอะไรโอนมาจากธนาคารไหนธนาคารไหนเป็นคนรับนะครับ เอออันนี้เดี๋ยวก็ว่ากัน เออขบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเริ่มต้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวน ถ้า ขั้นตอนแรก ถ้าเราไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เชื่อได้ว่าคนร้ายมันต้องไม่มีที่อยู่ นะ ไอ้ส่วนที่ เรารู้สึก ไม่ปลอดภัยไหมทุกวันนี้ รู้สึกไม่ปลอดภัยไหม
ไม่ครับ
อ่าไม่เนาะก็คือถ้าเรากลัวสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ
ครับผม
อ่าก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวป๋าจะดำเนินการเรื่อง <coughs> เจ้าหน้าที่แต่จริงๆแล้ว อ่าตรงนี้มันขึ้นตรงกับสภ.เมืองแต่เนื่องจากว่าพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครนี่มันกว้าง มันก็จะมีสภ.ย่อยอยู่ต่างๆเพื่อแบ่งอำนาจการสอบสวนออกไป เออถ้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ประเทศไทยแล้วมันมันไม่สบายใจหรือเราบาดผวา ให้แจ้งมาทางเพจรับด่านเถื่อนแล้วป๋าจะเป็นคนติดต่อประสานงานกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับที่โรงพักเมืองสมุทรสาครให้นะ
ครับผม
โอเคก็พวกเราต้องอยู่อย่างปลอดภัย อย่างเดียวคือเราอย่าพยายามทำผิดกฎหมาย
ครับผม
นะพยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ แล้วกฎหมายจะคุ้มครองเอง นะ
ครับผม
เอาละสำหรับไลน์นี้เดี๋ยวเอาเป็นสั้นๆก่อน ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า เออหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีเสร็จ เออผมบอกว่า มันจำเป็นต้อง นะเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีแจ้งความให้พนักงานสอบสวน ดำเนินคดีกับพม่า คนที่เป็นนายหัว นะพาคือเป็นพม่าแต่แดกพม่าด้วยกัน นะ ข้างหลังสุด เออ อ่าไอ้นี่เป็นพม่านะ เป็นพม่าที่เอาว่าวันนั้นพาตำรวจมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออไอ้นี่เป็นคนพามา แล้วทำตัวเป็นล่ามด้วย บอกจำนวนเงินด้วยว่าต้องเคลียร์เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมแขนมันไหมเอาอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเราแค้นไหม
แค้นมันไหม
ไม่โอเคครับรู้สึกว่า
ไม่โอเคโอเคแค้น
เอาก็ใช้คำว่าไม่โอเคแล้วกันนะ
โอเคเนาะ
<laughs> เออใช้คำว่าไม่โอเคแล้วกัน โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
โอ้เห็นในไลฟ์อ่ะเบหากล้องไปหา เอฟ ซี หน่อยโอ้สมาชิกอุตส่าห์เอาน้ำมาให้
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับน้ำ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะที่เดินทางมานะครับเอา
อ๋อสำหรับน้ำใจขอบคุณมาก
เอาน้ำมาให้นะฮะกับเอ็มร้อยห้าสิบกาแฟแล้วก็เย็นๆนะครับที่มอบให้กับทางเรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
นะครับ โอเคตามนั้นเดี๋ยว ขอขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเพราะพูดไปมันก็จะซ้ำคำเก่าเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองวันนี้เขา มีเหตุวสี่สิบนะครับรถชนกันก็ต้องไปดูพื้นที่ก่อนเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่มันเป็นสภ.ย่อยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประมาณไม่เกินห้าคนนะครับก็ เป็นโรงพักที่กำลังจะคืนพื้นที่เพื่อที่จะสร้างโรงพักใหม่แต่ทางระเบียบเขาบอกว่าต้องคืนเป็นพื้นที่เปล่าก่อนนะทุกอย่างต้องดันทิ้งก่อน แล้วถมที่ปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับที่น้ำไม่ท่วมนะครับก็ ส่งคืนพื้นที่เสร็จแล้วงบประมาณปี ห้าหกเขาจะสร้างโรงพักที่นี่เป็นโรงพักใหม่
ครับผม
นะครับแต่เป็นโมเดลอย่างหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ที่บางน้ำจืดจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามระเบียบและวินัยของตลอ
ครับผม
ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกัน ไอ้ส่วนที่ไอ้พวกเหลือบไหลที่มาอาศัยคาบของตำรวจแล้วพาชาวบ้านมาเอ่อรีดไถอ่าเพราะฉะนั้นกฎหมายต้องคุ้มครองได้ทั้งต่างด้าวและก็คนไทย นะไอ้คนไม่ดีมันก็ต้องไม่มีที่ยืนส่วนคนดีๆถ้าทำหน้าที่ตรงไปตรงมาขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้บังคับการเร็วๆขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ